สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครอง แนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะสรุปแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 4 กับ 9 นะคะ แต่ก็มานะคะ 9 แต่ 4 ไม่มานะคะพี่น้อง แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ 90 นะคะ ก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วนล่าง 53 ก็หลุดไปนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ 32 ก็หลุดไปนะคะ ล่าง 70 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะ 70 นอยปกตินะคะ 66 นะคะ เสียดายแอดมินไม่ได้เอานะคะ ล่าง 36 นะคะ ก็มาตัวแปลงให้นะคะ แต่มาชุดเน้นให้นะคะ VIP นะคะ 70 นะคะ ตารางกำลังวันของแอดมินนะคะ เข้า 2 เด้งนะ 70 นะคะ ส่วนล่าง 97 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ สรุปเข้ามา 2 น้อยนะคะ ตัวที่เจาะนะคะ มาน้อยเฉพาะกิจแล้วก็น้อยปกตินะคะ ตัวเลขน้อยแต่เข้ามาก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาตัวเน้นด้วย โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชม ของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ แอดมินให้วิ่งไปที่ 4 3 1 0 8 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินจะให้เด่นไปที่ 4 นะคะ 4 กับ 5 นะ เด่น ตัวที่แอดมินเจาะนะคะ ชุดเด่นนะคะ ก็จะเป็นนะ เป็น 4 4 6 นะคะ 4 6 ตัวแปลงให้ 4 6 4 9 นะ แล้วก็จะเป็น 6 9 นะคะ 50 นะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็น 5445 นะคะ 7007 นะคะ 3663 นะคะ เอาตัวแปลงไปด้วยนะคะ 39 คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 90 นะคะ เบิ้ลนะคะแอดมินให้เบิ้ลไปที่ 66 นะคะ 33 นะคะ แล้วก็จะเป็น 99 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็นข้างบนเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น 70 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้ แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า